สวัสดีครับ วันนี้นะครับ รายการภาษาพาไป พบกันกับหมอเมธานะครับ วันนี้นะครับหมอเมธามีเกร็ดทางภาษาอังกฤษมานำเสนอให้น้องๆและผู้สนใจนะครับ เป็นสิ่งที่ควรจะรู้และจำง่ายๆนะครับ เช่น ตัวตัว K นะครับ ตัว K เนี่ยปกติและปกติแล้วคนเนี่ยจะออกเสียงว่า k หรือเสียงคอควายถูกไหมครับ แต่เมื่อใดก็ตาม ถ้าเราเอาตัว S ไปวางไว้หน้าตัว K เสียงคอควายจะเปลี่ยนเป็นกอไก่ทันที เช่นคำว่า kill K I L L kill แปลว่าฆ่า kill แปลว่าฆ่า แต่เมื่อใดก็ตามถ้าเราเอา S ไปวางไว้หน้าตัว K เช่น S K I L L skill S K I L L skill จะแปลว่าทักษะนะฮะ เราไม่ออกเสียงว่า skill แต่เราออกเสียงว่า skill เป็นเสียงกอไก่นะครับ ตัวต่อไปนะครับคือตัว P ครับ ตัว P ออกเสียงว่า p p นะครับ เช่นคำว่า pen P E N pen แปลว่าปากกา ถูกไหมครับ แต่เมื่อใดก็ตามถ้าเราเอาตัว S ไปวางไว้หน้า P เสียงตัว p p พอพาน จะเปลี่ยนเสียงเป็นปอปลาทันที เช่น S P E A K speak speak แปลว่าพูดนะครับ ตัวต่อไปครับที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งครับ คือตัว T ครับนะครับ ตัว T ก็คือ t เช่น T I L L till T I L L till แปลว่าจนกระทั่งนะครับ แต่เมื่อใดก็ตามถ้าเราเอาตัว S ไปวางไว้หน้า T T จะออกเสียงเป็นต่อเต่าทันทีครับ เช่น S T I L L still S T I L L still นะครับ แปลว่าสงบนะครับ และตัวสุดท้ายของวันนี้ครับ คือตัว C ครับ ตัว C นะครับ ปกติเราออกเสียงเป็นคอควาย ถูกไหมครับ แต่ถ้าเราเอา S ไปวางไว้หน้ามัน มันจะออกเสียงเปลี่ยนเสียงเป็นกอไก่ทันทีครับ เช่น C A R car แปลว่ารถยนต์ C A R car แปลว่ารถยนต์ แต่ถ้าเอา S ไปวางไว้หน้า C เช่น S C A R E scare แปลว่ากลัว S C A R E scare แปลว่ากลัว และอีกตัวหนึ่งครับ ที่เด็กไทยทั้งประเทศชอบออกเสียงกันนะครับ คือคำว่า S C H O O L S C H O O L คือคำว่า school นั่นเองครับ ที่แปลว่าโรงเรียนเห็นไหมฮะ เราจะไม่ใช้คำว่า school แต่เราจะเปลี่ยนเสียงจาก C เป็นกอไก่ครับ เมื่อมี S นำหน้าเป็น school แปลว่าโรงเรียนครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามหมอเมธาด้วยกันนะครับ เราจะมาไลฟ์กันบ่อยๆ ให้ทุกคนได้มีความรู้เป็นการแลกเปลี่ยนทางภาษาอังกฤษกันนะครับ สวัสดีครับ